เอาเรามาดูในข้อนี้ครับ 4x ส่วน3ลบ 2x ส่วน5เห็นไหมครับเท่ากับลบ1เห็นไหมครับ x เนี่ยมันติดค่าทั้งเป็นเศษส่วนแล้วก็เป็น มันบวกกันอยู่อีกเห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเราจริงๆแล้วเราต้องหาค่าอะไรครับหาค่า x ออกมาเห็นไหมครับ เราต้องหาค่า x ออกมาแต่ x มันติด ทั้งสองตัวนี้อยู่ แต่เราไม่มีปัญหาเราดูว่ามันทำอะไรกันอยู่เห็นไหมครับ มันบวกลบ เศษส่วนกันอยู่เห็นไหมครับมันลบเศษส่วนกันอยู่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเนี่ย เราเห็นไหมครับว่า x เนี่ยมันอยู่ทั้งสองวงเล็บทั้งสองตัวเลยเห็นไหมครับ อยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งกับตัวนี้ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเราดึงออกตรงนี้ออกมาได้ไหม ได้ไหมครับ ก็เป็น4ส่วน3นะครับลบอะไรครับ2ส่วน5นะครับใส่วงเล็บซะ ตรงนี้แล้วให้ดึง x ออกมาข้างนอกอย่างนี้จะดีกว่าไหม นะเท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็มีหน้าที่ก็คือทำในวงเล็บให้เป็นผลสำเร็จก่อนนะครับโดยไม่ต้องยังไม่ต้องมาดูตัวอื่น นะครับ ในวงเล็บคอนอเท่าไหร่ครับ5 3 15คอนอ15นะผมความเป็นทุกคนละ3 3เท่าไหร่ครับ3 5ใช่ไหม3 5 15 5 4 20นะครับลบด้วยเท่าไหร่นะครับ5อะไร5หาร5 35ได้กี่ครั้ง3ครั้งเอาไปคูณกับ2ได้3 5 35 3คูณ2ได้6เห็นไหม นะครับคูณอยู่กับ x นะครับคูณอยู่กับ x เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับลบ1นะเราก็ลอกมาทีละขั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้อะไรครับ20ลบ6ก็เหลือเท่าไหร่นะครับ20ลบ6เหลือเท่าไหร่เหลือ14ไหม14ส่วน15นะ x เท่ากับ ลบ1เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราจะมาหาค่า x ตัวนี้ออกมาเพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดอะไรครับ14ส่วน5ตัวนี้ออกไปให้ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวตรงข้ามมาคูณนะครับเอาอะไรมาคูณดีครับ เอา15นะเอาตัวตรงข้ามก็คือตัวที่ตัดกันได้15ส่วน14คูณทั้งสองด้านนะครับ15ส่วน14คูณทั้งสองด้านเห็นไหมครับพอเราเอาคูณกันปุ๊บมันก็ตัดกันได้ทันทีใช่ไหม15 1 15 15 1 15 14 1 14 14 1 14ก็สู่ตรงข้ามใช่ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้หมดไปมันก็มาอยู่ข้างนี้แทนเห็นไหมครับ ไม่ยากนะ พอจะเข้าใจได้นะครับเอาตัวตรงข้ามมานะง่ายๆ x ด้านนี้เหลืออะไรเท่าไหร่ครับเหลือ x เท่ากับ ลบ1คูณ15ส่วน14เอาลบไปคูณบวกก็ได้เครื่องหมายเป็นลบก็ตอบว่าเป็นลบ15ส่วนเท่าไหร่นะครับส่วน14เห็นไหมไม่ยากเลย ใช่ไหมพอเรากำจัดข้างนี้ได้ข้างนี้ก็เห็นคำตอบแสงสว่างที่ไปเมืองเกิดทันทีเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้คืออะไรครับ x เท่ากับเท่าไหร่นะครับลบ15ส่วน14ตัวนี้เป็นคำตอบเห็นไหมครับกำจัด ทีละขั้นทีละขั้นอย่างนี้นะครับ จะเห็นชัด โอเคนะครับ